เชิญครับ นี่
เนี่ยโหยฟอย
เฮ้ย
มาอีกโลกเลยไหมฮะ
ไอ้ฟอย
เฮ้ยเหมือนเหมือนตามสนามไดกอล์ฟที่เขามีให้แบบซ้อมอ่ะ
เมียเป็นห้อง simulate
ทำไมคุณถึงคิดว่าในบ้านหลังนี้ต้องมีห้องตีกอล์ฟ
ช่วงนั้นบ้ากอล์ฟมากอยากได้ห้องซิมมากๆก็เลยคิดว่าเออต้องมีสักห้องหนึ่งหาสักห้องหนึ่งแล้วก็ สตรีมเกมได้ด้วยแล้วก็
stream
เกม
ดูหนัง
ด้วย
โอ้โหนี่
ตีกอล์ฟได้ด้วยอะไรเงี้ยครับจริงๆห้องเนี้ยจะมีที่กั้นด้วยมีห้องพระแล้วก็ห้องนอนเราก็ทุบรวมกันเลยเพื่อที่จะมีระยะในการตีตรงนี้จะมีกำแพงกั้นครับ
อันนี้สำหรับคนอยากทำห้องตีกอล์ฟในบ้านนะคือมันต้องมีระยะความลึกนิดนึง
เดี๋ยวก่อน
ใช่
อ่า
แล้วความสูงล่ะมันปกติเนี่ย
ความสูง
ระยะ
ผมก็ให้เขาดันฝ้าขึ้น
เจ๋งว่ะ
เท่าไหร่สำหรับห้องซิมหนึ่งห้องเอาแบบสมบูรณ์แบบแบบนี้มีลายพัดด้วยจ้ะมีหลุมมีอะไรจ้ะ
เฮ้ย
ทายทายให้ทายเท่าไหร่
ผมว่าห้าแสน
เออ
ต้องมี
รวมบุนะ
ประมาณเกือบเกือบได้ครับห้าแสน
ใช่ไหม
เพราะว่าแค่แค่ตรงซิมเนี่ยก็ประมาณสามแสน
เฉพาะซิม ไม่รวมบุ
อ่ะรวมรวมบุทั้งหมดผ้าพื้นยาเทียมยังไม่รวมเครื่องอันนี้เครื่องถูกหน่อยแปดหมื่น
เอารวมบุ อ๋อ อ่ะสี่แสน
แต่ถ้าเครื่องแพงๆก็แปดแสน
แปดหมื่นกับแปดแสน
ใช่ก็ซื้อแปดหมื่นดีกว่าแปดแสนนี่แบบพวก
สิบเปอร์เซ็นต์แปดแสนไปตีที่สนามเอา
พวกโปรเขาใช้กันเวลาสอน trackman
ผมมีแอปอยู่
แล้วคุณมีเครื่องยัง
เครื่องใช้ของสนาม เดี๋ยวนี้มันซิงค์ได้
อย่าลืมนะครับ
เฮ้ย
อย่าลืมนะครับ
ลืมอะไรครับ
ข้างล่างนี้อะไร
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับช่อง One Playground กดกระดิ่งด้วยครับ
หรือถ้าเกิดว่าคุณจะดูคลิปเต็มๆนะครับของบ้านคุณเต๋านะครับที่มีข้างหลังเนี่ยเป็นอัครสถานแห่งความบ้านแมวเนี่ยนะครับก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับคลิปเต็มนะครับ
ครับ นี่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 